ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัด กศน.อำเภอค้อวัง ขอรายงานผลการประเมินตนเอง ต่อคณะกรรมการประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ ข้อมูลพื้นฐานสถานศึกษา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอค้อวัง สังกัด สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดยโสธร สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงศึกษาธิการ ภายใต้การกำกับดูแล ส่งเสริม สนับสนุนการขับเคลื่อนการดำเนินงาน โดยว่าที่ร้อยโทจำนงนนทมาศ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดยโสธร และนางสุวารีบุญปัญญา รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดยโสธร ปัจจุบันมีนายภูริพัฒน์ศรีแจ่ม เป็นผู้บริหารสถานศึกษา ซึ่งมีการจัดกิจกรรมการศึกษา เพื่อตอบสนองความต้องการของนักศึกษาและประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น บุคลากรกศน.อำเภอค้อวังมีทั้งหมดจำนวน สิบสี่ ราย ประกอบด้วย ข้าราชการจำนวน สอง ราย ครูอาสาสมัครกศน.จำนวน หนึ่ง ราย ครูกศน.ตำบลจำนวน แปด ราย ครูผู้สอนคนพิการจำนวน สอง ราย บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนจำนวน หนึ่ง ราย มาตรฐานการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพของผู้เรียน การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอค้อวัง ได้ดำเนินการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีความสามารถในการอ่าน การเขียน และสร้างสรรค์ชิ้นงาน การใช้เทคโนโลยีดิจิทัล รวมทั้งความสามารถในการคิด วิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ เพื่อนำผลการประเมินมาพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และมีการนำเสนอผลการดำเนินงานต่อผู้เกี่ยวข้อง นวัตกรรมทางการศึกษา แนวทางการยกระดับคุณภาพการศึกษา การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ การศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต เค ดับเบิลยู เอส Model การพัฒนาการบริหารจัดการระบบยกระดับผลสัมฤทธิ์แบบมีส่วนร่วม โดยใช้กระบวนการบริหารอย่างมีคุณภาพ เค ดับเบิลยู เอส Model ด้วยกระบวนการ ห้า ขั้นตอนคุณภาพ เป็นปัจจัยแห่งความสำเร็จ กศน.อำเภอค้อวัง ทราบถึงปัญหา เป็นการสะท้อนคิดให้ครูได้ข้อสรุปในการพัฒนาและปรับปรุงการเรียนการสอนได้เอง รายงานข้อมูลเพื่อนำมาสรุปรายงานผลการดำเนินงาน ส่งผลให้มีผลสัมฤทธิ์ของนักศึกษาสูงขึ้น สถานศึกษามีผลการประเมินตนเองอยู่ในระดับยอดเยี่ยม มีคะแนนรวมเท่ากับ แป ดสิบเก้าจุดเจ็ดสอง คะแนน ด้านมาตรฐานการศึกษาต่อเนื่อง กศน.อำเภอค้อวัง มีกระบวนการส่งเสริมการศึกษาต่อเนื่อง ให้เกิดความรู้ ความสามารถ ทักษะ คุณธรรม เป็นไปตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตร รวมทั้งสามารถนำความรู้ไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสม บนพื้นฐานความพอเพียง มีการจัดการเรียนรู้โดยวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถ และประสบการณ์ตรงตามหลักสูตร มีการใช้สื่อและจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีวัดและประเมินผลการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ และมีการนิเทศกำกับติดตาม รวมถึงการนำผลการประเมินมาพัฒนาการเรียนการสอนของวิทยากร และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างวิทยากร ผู้เรียน บุคลากร กศน.อำเภอค้อวัง เพื่อพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice การดำเนินการด้านศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรทอผ้าพื้นเมือง จัดกิจกรรมส่งเสริมอาชีพ โดยให้ความรู้เรื่องช่องทางการประกอบอาชีพ การทอผ้าพื้นเมือง ทักษะการประกอบอาชีพ การทอผ้าพื้นเมือง การบริหารจัดการในการประกอบอาชีพ โดยจะรวมถึงเทคนิคการทอผ้าพื้นเมือง การออกแบบลวดลาย มีทั้งการสาธิต การอธิบาย และการลงมือฝึกปฏิบัติในการทำชิ้นงาน การพัฒนาผลงานอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดความภาคภูมิใจของชุมชน ทำให้มีรายได้เสริม จากวัฒนธรรมของตนเองเป็นฐาน และได้ฟื้นฟูเอกลักษณ์ ประเพณีของชาวบ้านอำเภอค้อวัง สถานศึกษามีผลการประเมินตนเอง อยู่ในระดับยอดเยี่ยม มีคะแนนรวมเท่ากับ เก้าสิบสองจุดสี่ศูนย์ คะแนน ด้านมาตรฐานการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอค้อวัง ได้ดำเนินการพัฒนาคุณภาพผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย ทำให้ผู้รับบริการมีความรู้ ทักษะ ประสบการณ์ จากการเข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย ดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมสอนน้องรักการอ่าน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ชาวตลาด กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน โครงการสองเมษารักการอ่าน มีการพัฒนาผู้จัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย ให้มีความรู้ความสามารถในการออกแบบ และจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย นำสื่อเทคโนโลยีมาจัดกิจกรรม นวัตกรรมห้องสมุดมือถือ และมีการสำรวจความพึงพอใจของผู้รับบริการ มีระบบนิเทศกำกับติดตามการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่อง นวัตกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย ห้องสมุดมือถือ ห้องสมุดประชาชนอำเภอค้อวัง มุ่งมั่นพัฒนาห้องสมุดรูปแบบใหม่ เป็นแหล่งรวมเครื่องมือสื่อสารสารสนเทศ เทคโนโลยี เพื่อตอบสนองความใฝ่เรียนของผู้ใช้บริการ เอื้อต่อการเรียนรู้จริง ส่งผลให้ผู้ใช้บริการได้มีทักษะการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองได้เต็มตามศักยภาพ กศน.อำเภอค้อวัง มีผลการประเมินตนเองอยู่ในระดับยอดเยี่ยม มีคะแนนรวมเท่ากับ เก้ สิบหกจุดเก้าหนึ่ง คะแนน คุณภาพการบริหารจัดการของกศน.อำเภอค้อวัง กศน.อำเภอค้อวัง มีกระบวนการในการบริหารจัดการของกศน.ที่เน้นการมีส่วนร่วม โดยมีการศึกษานโยบาย ยุทธศาสตร์ และจุดเน้นการดำเนินงาน กฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการบริหารด้านวิชาการ มีการประชุมเพื่อเปิดโอกาสให้บุคลากรมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ และดำเนินงาน เพื่อให้เข้าถึงข้อมูลได้ง่าย สะดวกต่อการตรวจสอบ มีการวางแผนการดำเนินงานร่วมกัน มีการกำกับติดตามการดำเนินงาน และจัดทำสรุปรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้อำนวยการกศน.อำเภอค้อวัง ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านสถานศึกษาปลอดภัย กศน.อำเภอค้อวัง มีการดำเนินงาน โดยมีการวางมาตรการด้านความปลอดภัยให้แก่นักศึกษา ครู และบุคลากรในสถานศึกษา ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ส่งผลให้กศน.อำเภอค้อวัง เป็นสถานศึกษาปลอดภัย ได้รับเกียรติบัตรดีเด่น ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน สถานศึกษามีผลการประเมินตนเองในภาพรวม อยู่ในระดับยอดเยี่ยม มีคะแนนรวมเท่ากับ เก้าสิบสามจุดศูนย์หนึ่ง คะแนน จากผลการดำเนินงานตามภารกิจดังกล่าว เป็นการจัดการศึกษาเพื่อให้ประชาชนมีการพัฒนาคุณภาพชีวิต ซึ่งมีคุณภาพอย่างแท้จริง ภายใต้ยุทธศาสตร์และกลยุทธ์ ด้านการลุยถึงกลุ่มเป้าหมาย จัดกิจกรรมที่หลากหลายโดนใจผู้เรียน ขยายแหล่งเรียนรู้ ผนึกกำลังภาคีเครือข่าย และพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการงาน กศน.สู่คุณภาพและยั่งยืนต่อไป